สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของกลอน4นะคะ กลอน4วรรคละ4คำจำได้ง่าย ก่อนอื่นนะคะ เรามาอ่านบทร้อยกรองเรื่องวิชาข้ามากล้ำนะคะ และสังเกตรูปแบบของคำประพันธ์นี้เนาะ อ่านพร้อมกันนะคะ วิชาหาไว้ได้ใช้ภายหน้า ภาคเพียรศึกษา ปัญญาเพิ่มพูน ความรู้คู่กาย ไม่หายดับสูญ เชิดชูตระกูล ดีแท้แก่ตน นี่คือตัวอย่างของกลอน4นะคะ เราจะเรียกบทร้อยกรองนะคะ บทร้อยกรองข้างต้น บท1มี4วรรคนะคะ วรรคละ4คำ คำว่า4วรรคหมายความว่าตรงที่ สีเขียวขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ นี่คือเรียกว่า1วรรค 1วรรค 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 เห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่า1บท เห็นที่ครูวงกลมไว้ไหม นี่คือ1บทมี4วรรคอย่างนี้นะคะ วรรคละ4คำ 4คำยังไง นี่ วิ 1คำละ ชา 2คำ หา ไว้ เห็นไหมคะ 4คำ ได้ใช้ภายหน้า เห็นไหมคะ ทีนี้มันจะมี คำ คล้องจองกันอยู่นะคะ จะเป็นผังเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายหน้านี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูผังในหน้าต่อไปนะคะ ในหน้านี้วิชาหาไว้ได้ใช้ภายหน้า คำที่มันสอดคล้องหรือคล้องจองกันอยู่คือคำว่าไว้ กับคำว่าใช้ เห็นไหมคะ ไว้กับใช้ เป็นสระหรือเสียงวรรณยุกต์ที่ใกล้เคียงกันเป็นสระตัวเดียวกัน เนาะ ต่อไปค่ะคำว่าหน้ากับสาเห็นไหมคะ มันจะสอดคล้องกันอยู่หน้ากับสา แล้วก็คำว่าสากับคำว่ายาตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ เขียนกลอน เขาเรียกว่าเขียนกลอนสี่นะคะ เราก็ดูให้มันรู้ว่ามันควรจะมีคำไหนที่ต้องสระเหมือนกันจะได้คล้องจองกันเนาะ จนจบที่คำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายของ วรรคสุดท้ายในบทนี้นะคะ จะต้องไปสอดคล้องกับ คำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทต่อไป ต้องลองอ่านไปด้วยจะได้รู้นะคะ อย่างเช่น วิชาหาไว้ได้ใช้ภายหน้า เห็นไหม ถ้าเป็นแบบได้มีภายหน้าแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เลย เพราะว่าสระอีใช่ไหมกับสระไอมันไม่คล้องจองกันเนาะ ต้องเป็นสระไอเหมือนกันนะคะ ต่อไปภายหน้าศึกษาเนาะ ศึกษาปัญญา เห็นไหม เพิ่มพูนศูนย์ เห็นไหมคะ เป็นสระตัวเดียวกัน เนาะ นักเรียนคะ เอาสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนค่ะ ลักษณะของกลอน4ค่ะ ลักษณะของกลอน4 1 ข้อที่1นะคะ กลอน4 1บทมี4วรรค กลอน4 1บทมี4วรรค จดลงในสมุดของตัวเองเลย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ และวิชาภาษาไทย วันที่อะไรเอ่ย 14 กันยาใช่ไหม ข้อที่2 วรรคละ4คำค่ะ เหมือนที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ วรรคละ4คำ ข้อที่3 การอ่านแต่ละวรรคจะแบ่งเป็น2จังหวะ การอ่านแต่ละวรรคจะแบ่งเป็น2จังหวะ ก็คืออ่านทีละคู่ใช่ไหม อ่านทีละ2คำ 2คำ 2คำ ไม่ค่อยอ่านทีละ2คำ และข้อสุดท้ายค่ะ จังหวะละ2คำ ที่คุณครูพูดให้ฟังเมื่อกี้เลยนะคะ กลอน4มีข้อบังคับในการสัมผัส3แห่งค่ะ อย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้เนาะ แบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อน หน้านี้ไม่ต้องจดนะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรกจะสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2 คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3 คำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทต่อไป เราไปดูกันจะได้เห็นภาพ นี่เลยที่ครูให้ดูเมื่อกี้ คำสุดท้ายนี่คือคำสุดท้ายของวรรคที่1นี่คือวรรค1นะ เดี๋ยวเปลี่ยน อันนี้คือวรรค1เห็นไหม อันนี้คือวรรค2ใช่ไหมคะที่เราอธิบายกันไปเมื่อกี้ นี่คือวรรค3และสุดท้ายนี่คือวรรค4เนาะทั้งหมดเราเรียกว่า1บทนะคะ1บทมี4วรรค แต่ละวรรคมี เขาบอกเมื่อกี้ คำสุดท้ายของวรรคที่1ค่ะจะไปคล้องจองกับคำที่2ของวรรคที่2นะคะอันนี้คู่แรกเนาะที่จะต้องเหมือนกัน ใช้สระตัวเดียวกันเนาะใช้สระตัวเดียวกัน ต่อไปค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่2จะต้องสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ และข้อสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่4จะต้องไปสอดคล้องกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทต่อไปนี่คนละบทแล้วนะลูก ก้อนนี้คือ1บท เห็นไหมคะ อันนี้ก็คืออีก1บท แบบนี้นะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังกลอน4ลงค่ะลงในสมุดค่ะเขียนแผนผังค่ะ มีสีไหมเอาสีขึ้นมาทำสีให้มันดูความแตกต่างเนาะเราเอาไม้บรรทัดนะคะขีดเส้น ให้มันดูง่ายๆนะลูกนะให้มันดูง่ายๆเว้นบรรทัดหน่อยก็ได้เนาะจะได้มีพื้นที่ในการขีดเส้น เดี๋ยวครูจะลบเส้นให้นักเรียนจะได้ดูชัด ขีดเส้นตามนี้เลยนะคะ หยุดคลิปแล้วก็วาดผังอันนี้ให้เสร็จเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะตัวอย่างกลอน4นะ ทำดีเพื่อใคร เพื่อใจเราสุข ผู้อื่นไม่ทุกข์ สังคมสุขสันต์ ทำดีเพื่อชาติไม่ขาดสักวัน ถวายองค์ราชันพาราร่มเย็น เป็นยังไงตรงกับที่เราเขียนผังไปเมื่อกี้ไหมเรามาเช็คดูกันนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่1ค่ะคือตัวนี้ ต้องไปคล้องจองกับคำที่2ของวรรคที่2คล้องจองกันไหมคะ ใคร ใจ คล้องจองกันไหมคล้องจองกันนะคะสระเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่2ต้องไปสัมผัสกับ ต้องไป ขีด คำสุดท้ายของวรรคที่2ต้องไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ค่ะ ทุก สุข สัมผัสกันไหมทุกสุขเห็นไหมคะสระเดียวกันตัวสะกดมาตราเดียวกันนะคะทุกสุข ต่อไป สังคมสุขสันต์ค่ะตัวสุดท้ายของวรรคที่4ค่ะ ไปสอดคล้องกับตัวสุดท้ายของวรรคที่2ในบทต่อไปสัน วัน เห็นไหมคะสันวัน สันเห็นไหมสระอะเหมือนกันสระอะ มาตราแม่กลเหมือนกันเห็นไหมคะ เรามาเช็คในวรรคที่2กันขอโทษค่ะบทที่2ค่ะ ชาติ ขาดเห็นไหมสระ สระอา มาตราตัวสะกดแม่กด ใช่ไหมคะชาติขาด วันชันเห็นไหมคะ สระอะ มาตราตัวสะกดแม่กนจบ มีกี่บรรทัดเนี่ยนับดูสิ1บรรทัด2บรรทัด3บรรทัด4บรรทัด แบบนี้เราเรียกว่ากลอน4 2บทนะคะ2บท ทบทวนกันหน่อยค่ะ1บทมีกี่วรรคคะ1บทมี4วรรคนะคะ1วรรคมีกี่คำเก่งมาก1วรรคมี4คำเห็นไหมคะถึงได้เรียกว่ากลอน4นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะไม่ต้องจดลงในสมุดนะคะ ไปต่อ นะ สรุปความรู้ค่ะ ง่ายนิดเดียวจบแล้วเรื่องกลอน4สอนยังไม่ถึง10นาทีเลย กลอน4นะคะ ในการแต่งกลอน4นะคะผู้แต่งต้องมีความรู้ความเข้าใจฉันทลักษณ์ให้ถูกต้องและเลือกใช้คำให้คล้องจองครูย้ำคำว่าคล้องจองเมื่อกี้ก็คือสระตัวเดียวกัน นะคะมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกันนะคะ ตามฉันทลักษณ์เนาะจะทำให้เกิดความไพเราะค่ะ เนาะและควรหลีกเลี่ยงการใช้คำตายทายวรรคจะทำให้หาคำสัมผัสยากและกลอนจะขาดความไพเราะ ทีนี้งานของนักเรียนชิ้นที่1ค่ะ ให้นักเรียนแต่งกลอน4ค่ะ ให้นักเรียนแต่งกลอน4ไม่สวยเลยตรงสือ เอาเรื่องอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจเนาะ ขอใช้คำสุภาพนะคะ ให้นักเรียนแต่งกลอน4มาคนละ2บทค่ะ อันนี้งานชิ้นที่1 2บท2บทก็คือ4บรรทัดเมื่อกี้อะค่ะที่คุณครูเอาตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็วรรคละ บทละ4วรรคใช่ไหม2บทก็8วรรคนะคะ อันนี้คืองานชิ้นที่1ของนักเรียนนะคะนักเรียน ให้เวลาแต่งก็ เนี่ยเนาะวิชานี้ก็เรียนตั้งแต่9โมง ถึง11โมงมีเวลาเยอะแยะนะคะให้แต่งเอาเรื่องที่ใกล้ตัวเราก็ได้นะคะ นี่คืองานแรกต่อไปเว้นบรรทัดไว้ก็ได้เว้นไว้สัก 4-5 บรรทัดอะนะคะแล้วเดี๋ยวไปเขียนใส่เศษกระดาษอะไรมาก่อนก็ได้เนาะไพเราะเพราะพริ้ง สอดคล้องกันตามที่เราเรียนเขียนแผนผังเมื่อกี้แล้วก็ เอาลงมาเขียนในสมุดถ่ายรูปส่งครูเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบ สอบค่ะ แบบทดสอบ นักเรียนไม่ต้องเขียนตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเขียนละให้เขียนกลางหน้ากระดาษเลยค่ะว่า เอาแบบอะไรดีแบบฝึกแล้วกัน แบบฝึกหัดอย่างนี้ดีกว่าเนาะแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดค่ะนักเรียนเขียนตามนี้เลย เขียนในกรอบสีขาวนี่ลงไปเลยลูกท้องฟ้าแสนงาม สี จุดจุดจุดสดใสเอาในคำในข้อนี้นะคะ ฟ้าครามอารามน้ำเงินเอามาเติมนะคะในข้อที่1จุดจุดก้อนใหญ่ เอาในนี้ข้อ2มาเติม ลอยไปตามจุดจุดจุดเอาในข้อ3มาเติมนะคะครูขอเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนาะตรงนี้ก็ขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนะเวลาครูตรวจจะได้มองเห็นง่ายๆเพราะว่าเราส่งกันแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ เอาปากกาอีกสีหนึ่งเขียนนะคะได้ไหมเอาสีแดงเขียนได้ไหมครูจะได้เห็นชัดเจนนะว่าอันไหนเป็นโจทย์อันไหนเป็นคำตอบนะคะ ใช้แค่2บรรทัดเองใช่ไหมคะ เขียนเสร็จ บทต่อไป ด้านล่างนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะแค่เลือกมาตอบเฉยๆนะคะ บทต่อไปค่ะ อยู่ในวัยจุดๆต้องเพียรจุดๆเติบใหญ่ภายหน้า จุดๆเลี้ยงตนเอาไปเติมให้เรียบร้อยนะคะข้อ4ข้อ5ข้อ6 2บทแล้วนะคะเขียนเฉพาะในกรอบนะคะในกรอบสีขาวนี้นะคะลูก ไม่ต้องเขียนโจทย์เขียนอะไรทั้งสิ้นแค่นี้พอ ไป ต่อไป ในกรอบนี้นะคะเขียนลงไปเลยพ่อแม่มีคุณค้ำจุนเรามาตึ๊ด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  เมตตาอาทรเอาอันไหนไปเติมดีนะคะเห็นไหมมันคล้องจองกันอยู่คุณจุนเห็นไหมคะ มาจึ๊ดนี้เห็นไหมคะ สระอะไรเอ่ยถูกต้องละสระอะไรเอ่ยลองศึกษาดูเนาะลองเอามาเติมดู ต่อไป บ้านเมืองสะอาด จึ๊ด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  งามตาหน้าอยู่เชิดชูเจ้าของ อะไรเอ่ยสระอะไร ตืดก็ต้องสอดคล้องกับในคำนี้ใช่ไหมคะ คำ1 2 3 4ใช่ไหม คำนี้ต้องไปสอดคล้องกับคำนี้ใช่ไหมคะคำนี้ก็ต้องมา คล้องจองกับคำนี้ลองดูนะคะคำไหนเอ่ย ต่อไปข้อ9และข้อ10สุดท้าย ตึ๊ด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 ใช้สอยประหยัดตึ๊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 ดช่วยรัฐแก้ไขไอ้ตึ๊ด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 คำสุดท้ายของบทเนี้ย มันจะต้องมาสอดคล้องกับตัวนี้อยู่ละลองหาดูเนาะ และคำว่า ประหยัด ก็สอดคล้องกับคำสุดท้ายของตัวนี้นะคะ10 ข้อนะคะ10 ข้อ แค่นี้เองแล้วก็แต่งกลอน4ให้ครูอีก2บทนะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานมาด้วยนะคะโอเคขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะสวัสดีค่ะ